ดังนั้นจิตใจนี่มันจึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะเหตุว่า ในโลกอันนี้นะมันมีทั้งสิ่งที่ให้คุณสิ่งที่ให้โทษ ไม่ใช่ว่า จะให้คุณโดยส่วนเดียว หรือจะให้โทษโดยส่วนเดียวก็หาไม่ได้ นี่เมื่อบุคคลไม่รู้จักเลือกเฟ้นแล้ว มันก็ไปได้ทั้งสิ่งที่ให้คุณได้ทั้งสิ่งที่ให้โทษ ปนเปกันไปเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงแสดง ไอ้ธรรมอันเป็นพื้นฐาน ของชีวิตจิตใจของคนเรานี่นะ จึงได้ทรงแสดงไว้ว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมา